ค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องชาวโซเชียลนะคะ <laughs> คุณพักจริงๆก็เป็นชาวโซเชียลคนหนึ่งนะคะ พอดี หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มีไอเดียหนึ่งที่ พูดซ้ำๆหลายรอบมากนะคะ แล้วก็จริงๆ สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย แล้วรวมทั้งชีวิตกุลพักเองก็แทบจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์ให้ใครหลายๆคนว่าเอ้าเราเรายึดมั่นกับเรื่องสิทธิ์กับหน้าที่ใช่ไหมคะ อ่านะคะที่ที่มันโอเคอะแล้วเราชีวิตมันก็พอไปได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ อ่าเรื่องอันนึงคือเรื่องสวัสดิ์ห้าสิบอ่า คนอื่นเขาอาจจะเขียนแบบว่าให้มันดูยาวนะคะ อ่าสวัสดิ์ห้าสิบก็ก็พอได้แหละ <laughs> นะคะแต่ถ้าเป็นตัวเองอาจจะเขียนแบบว่าให้มันสั้นลงไปอีก เป็นสวัสดิ์ห้าสิบ <laughs> ชื่อเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้มันจำง่ายๆอ่ะ อ่า ที่พูดไว้นะคะตลอดหลายเดือนเนี่ยแล้วก็น่าจะมีคนเอาไปอ้างอิงหรือแชร์ไปแชร์มา stream ไป stream มาโพสต์ไปโพสต์มานะคะหรือแม้กระทั่งให้เครดิตทางเฟซซึ่งก็บอกไปแล้วว่าอ่ะก็ก็อ้างอิงไปก็เหมือนเสพคอนเทนต์ทางหน้าจอก็อ้างอิงได้เรื่องปกติเหมือนเราอ่านแมกกาซีนออนไลน์อ่าน เว็บไซต์ออนไลน์ดู YouTube ออนไลน์อะไรเงี้ยแล้วก็อ้างอิงได้ตามปกตินะคะให้เครดิตผ่านเฟซหรือว่าจะไปทำไปอ้างอิงถึงในฐานะเป็น digital content แบบหนึ่งแล้วเราแล้วแล้วท่านที่ได้รับฟังไปนะคะที่ไม่ได้ถูกตัดต่อปรับแปลงบิดเบือนเนี่ย ก็เอาไปพูดเขาเรียกอะไรเอาไป ต่อยอดในงานวิชาการแล้วก็อ้างอิงของกุลภักษ์เพื่อ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า step on a giant's shoulders ก็คือเหยียบบนไหล่ ไหล่เหยียบบนไหล่เหยียบบนบ่าของยักษ์อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนใครเขาบอกอะไรมาเอาเราก็อ้างอิงแล้วเราก็พัฒนาต่ออ่ะอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นองค์ความรู้มันก็พัฒนาไปไม่สิ้นสุด นะคะ สวัสดิ์ห้าสิบ อ่า ก็คือเท่าที่จำได้ <laughs> นะคะก็คือประมาณว่าอ่ะ ไปซื้อของครั้งหนึ่งเนี่ยมีงบให้ต่อครั้งประมาณห้าร้อยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดอาจจะมีดีเทลให้นะคะว่าแต่ตรงนี้เป็นไอเดียนะคะนะคะอ่าอ่านปากชัดๆนะคะไอเดียเพราะฉะนั้นทำไม่ทำแล้วแต่ อ่าไม่ต้องเอาการทำร้ายร่างกายมาปะปน <laughs> ขอร้องนะคะคำว่าไอเดียคืออืมอืมอ๋อเหรออ๋อเหรอโอ้อ่าเราก็ก็จบใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน ใครใครชอบก็อ้างอิงหรือใครจะเอาไปใช้ประโยชน์ก็อ้างอิงแล้วก็ต่อยอดไปอย่างที่ว่าไว้ อ่ะห้าร้อยงบช้อปปิ้งหนึ่งครั้ง เช่นตลาด local แถวบ้าน หรือว่าตลาดสะดวก เอ่อ ตลาดแบบว่าไฮเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ย ติดแอร์ มีระบบกำจัดแมลง <laughs> นะคะ ไม่ ไม่พูดชื่อแล้วกัน เดี๋ยวหาว่ามีโฆษณาแฝง <laughs> อ่ะ ไปช็อป เพราะฉะนั้นครั้งหนึ่งเนี่ย ห้าร้อย เพราะฉะนั้นก็จะซื้อได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง item สิบถึงสิบสอง item ก็คือชิ้นหนึ่งไม่ให้เกิน ห้าสิบ เช่นหมูโลหนึ่งมันประมาณหมูโลหนึ่งเนี่ยนะคะ อ่า โลหนึ่งมันเท่าไหร่นะ อ่ะ ตีว่าประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้นครึ่งโลก็ประมาณ เจ็ดสิบ เพราะนั้นประมาณเท่าไหร่อ่ะ สาม สามถึงสี่ขีด อ่ะ สามถึงสี่ อ่า ร้อยกรัมนะคะ อ่า สามถึงสี่ร้อยกรัมเนี่ยนะคะ สามถึงสี่ขีด อ่า สามถึงสี่ร้อยกรัม เอ๊ะ คุณพักคำนวณถูกใช่ไหม <laughs> สามถึงสี่ร้อยกรัม อ่ะ อย่างเงี้ย ก็ ก็ซื้อกลับมาทำผัดกะเพราได้น่าจะประมาณ สองถึงสาม จานนะคะ อยู่ที่ว่าจะใส่ผักเยอะมากน้อย <laughs> ถ้าแบบว่าสายแบบว่ามีผักใส่เยอะๆ มันก็จะได้ประมาณ สาม จาน <laughs> นะคะ แต่ถ้าแบบเนื้อล้วนๆ ไม่มีผักเจือปน ยกเว้นใบกะเพรากับพริกเนี่ย อาจจะได้ประมาณ สอง จาน พูนๆเนื้อหน่อย <laughs> อันนี้แล้วแต่อัธยาศัยนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็จะซื้อได้ สิบถึงสิบสอง item item หนึ่งอาจจะเป็นหมู อ่ะ หรือเป็นไก่ ไก่โลนึงมันก็เนื้ออกมันน่าจะอยู่ประมาณหลักร้อยนะคะ หลักร้อย เก้าสิบถึงร้อยหนึ่ง ถ้า ถ้า ถ้ากะไม่ผิดนะคะ อ่ะ แล้วก็ item อื่น item อื่น กระเทียม พริก ใบกะเพรา มันก็จะเป็นหน่วยย่อยๆ หน่วยย่อยๆ รายการหนึ่งไม่ให้เกิน ห้าสิบ บาท อ่า รายการหนึ่งไม่ให้เกิน ห้าสิบ บาท แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ว่าจำเป็นต้องได้ สิบ item เป๊ะๆ มันอาจจะได้เกิน เพราะมัน เพราะ อ่ะ มันก็จะได้ถึง อ่า ประมาณไม่ให้เกิน ห้า ห้าร้อย งบนะคะ อันนี้คือ คือไอเดียเท่าที่จำได้และที่พูดไว้นะคะ อ่ะ ซึ่งก็เป็นการ กุลพัฒน์ก็บอกว่ามันเป็นการฝึกการบริหารเงินนะคะ แล้วก็บริหารเวลา เพราะว่า เอาเรา เรามีเขาเรียกอะไร คนที่เขาอาจจะยังว่างงานอยู่แล้วหางานอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวคนข้างบ้านที่ยังทำงานแล้วเสียภาษีอยู่จะรู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ำใจ คืออะไร ฉันต้องแบบว่า เออ นะ ขอใช้ภาษาบ้านๆนะคะ แหกขี้ตาตื่นไปทำงาน ภาษีก็ต้องเสีย ลูกฉันก็ต้องเลี้ยง หมาฉันก็ต้องเลี้ยง รถฉันก็ต้องล้าง สวนก็ต้องแบบว่าดูแล บ้านก็ต้องถูต้องกวาด เอาแล้วมันคืออะไรคนข้างบ้านงานการไม่ทำแต่แบบมีเงินใช้ฟรีๆเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เอ็กซ์ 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 อ่าถึง หนึ่งหมื่นสามพัน เอ็กซ์ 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 นะคะ อ่าเท่าที่ได้รับข้อมูลมาว่านี่คือสวัสดิการสำหรับดูแลคนว่างงานต่อเดือนนะคะแล้วแบบมันมันเราก็จะรู้สึกแบบเอ๊ะเราถ้าเราเป็นคนทำงานถ้าเราเป็นคนทำงานซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยเราก็จะแบบเดี๋ยว ตกลงนี่ฉันทำงานแล้วฉันเสียภาษี อ่า รัฐเอาไปจ่ายเออกลายเป็นคนอ่าบางคนอ่างานการไม่ต้องทำเราได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยน้องๆแบบว่าปอตรีหมื่นห้าเอ้ยแล้วมันคืออะไรอ่าแล้วอย่างที่มีคนบางคนนะคะไม่พูดชื่อแล้วกันเดี๋ยวเขากิเลสพองโต นะคะเขาโวยวายโวยวายโบ๊ะบะเขาจะบอกบอกว่าเอ้า ก็ ให้ใช้สิทธิ์ลาออกไปรับสวัสดิการอยู่กับบ้านอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเดี๋ยวถ้าคนครึ่งประเทศทำอย่างนี้นี่ประเทศล่มจมนะ <laughs> อ่าอะไรเงี้ยนะคะอ่ะนี่คือ main idea ที่พูดไว้ในส่วนสวัสดิ์ห้าสิบนะคะอ่ะพอดีมีไอเอ่อมีประเด็นอื่นอ่ะนะคะพ่วงเข้ามาด้วยอ่ะนะคะเพื่อไม่ให้คลิปยาวไปเดี๋ยวเราจบคลิปนี้ก่อนนะคะอ่ะสวัสดิ์ห้าสิบหมายเลขหนึ่ง <laughs> ค่ะค่ะหวังว่าจะเป็นการมัดรวมนะคะไอเดียที่พูดเอาไว้นะคะอ่ะใครไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะใครใครชอบก็จะกดไลค์ก็แล้วแต่แต่มองไม่เห็นอยู่แล้วไม่ได้อยู่ตรงหน้าจอนะคะค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ